กลับมาต่อค่ะกับรายการ KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอนะคะสำหรับตอนนี้นะเขาทั้งสองคนค่ะก็มานั่งที่จะพูดคุยกับเราแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอต้อนรับกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคร
อีกรอบหนึ่งเลย
ับ
ับ
แล้วกันอ่ะพร้อมกับทักทายชาว KPN Live หน่อยค่ะ
มันมีด้วย tagline ด้วยเออขอ tagline ด้วย
แท็กไลน์ด้วยใช่ไหมคุณ โอเค
ครับเพียว KPN ครับหนุ่มหัวฟูใจอีสาน
อะไร
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
เพิ่งคิดเมื่อกี้นะเนี่ย
อ่ะจริงเหรอ
คิดเมื่อกี้
เออ
แค่นี้เองเหรอ คุณจบแล้วเหรอ
หนุ่มหัวฟูจิตใจอีสาน
หนุ่มเหรอพี่
เออสาวก็ได้
โอเค
อ่ะสาวหัวฟู
เออ
หัวฟูอีสานแล้วก็ I love R&B
สาวหัวฟูเป็นลูกอีสาน
เอ อและ R&B แบบ
R&B
yeah โอเค
ค่ะ
แอรี่นะคะแอรี่สาวลูกครึ่งหัวใจ R&B คล้ายๆกันนะมันคล้ายกันอะ
เราก็เลยจับมา featuring กันในวันนี้นี่ไง
นะ
ไม่เราเป็นปาต้องโกะแพ็คคู่
อืมแพ็คคู่
อ๋อแพ็
เราเป็นแพ็ค
อื
คคู่แพ็ค
คู่
มนะ
ค่ะ
นี่พี่เพียวเป็นแชมป์ปี KP 2010
2010ครับ
อืม
ค่ะ
นะแล้วก็พี่แอลลี่เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง KPN ครั้งที่ 20นะ
ใช่
ว้าวนี่นะ
เออ
ถือว่าพลังเสียงทรงพลังมากจากที่เราได้ดูกันที่ช่วงที่แล้วนะคะ
ใช่
ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคุณ
สุดๆจริงๆนะ
ใช่แล้วค่ะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อแต่ว่า แอรี่นี่คือเพิ่งจะบินกลับมา
ใช่เพิ่งกลับมาจากนิวยอร์กวันนี้เลยค่ะ
จริงเหรอ
นี่มาเพื่อ
มาถึง
มาเพื่อรายการ
รายการของเรา
มาเพื่อ
นี้
เลย
รายการนี้โดยเฉพาะเลย
ไปทำอะไรที่นู่นคะ
ป่วยเลย
เอาเหตุผลจริงๆป่ะด้วย
เหตุผลจริง
บอกไปเลย
สิคะ
ไม่
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เบาๆเบา
มีอะไรอ่ะ
ทำไม
ๆก็จริงๆก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไปพักผ่อนไปดู
อ๋
แล้ว
คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
อ
ถ้าหากว่าไม่จริงอ่ะ
ทำไมต้องหันมามองตากัน
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่จริง
ถ้าหาไม่จริงเหรอไป
ไป twerk ที่นั่น
ทัวร์
อือฮึ
ไปทัวร์
อือฮึ
อ่ะ yeah
อืมอืมอืม
เออ
ดีดีปาต้องโกจริงๆสองคนนี้นะ
เนาะเขาดูรับส่งกันได้แบบว่าแม่นยำมาก
ใช่ไหม เออ นะ
อ่ะ
มาพูดในฐานะว่าเราเป็นสีแดงหน่อยว่าแบบ
ค่ะ อืม
เฮ้ยเรามีจุดแข็งอะไร
อืม
เนี่ยแบบ
ค่ะ
อ๋อก็จริงๆแล้วอย่างที่เรารู้กันมานะคะว่าสีแดงจุดแข็งก็คือเสียงเลิศ
ค่ะ
ความมั่นใจโดดเด่นแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรล่ะพลังจิตพลังจิต
ใช่
ในการร้องเพลงในการ
พลังจิต
เราไม่จำเป็นต้องเต้นให้เหนื่อยมาก
ร้องเพลง
ร้อง
แค่เรา
ใช่
เพลงต้องมีพลังจิต
แบบอ้าปาก
เราใช้แค่
อ้าปากแค่แบบโดเรมีฟาซอนทำให้คนแบบ
ถูก แล้วเรา
อ๋อ
ใช่
Oh my god Oh my god
และที่สำคัญ
เดี๋ยว
ทำให้คน
ทำให้คน
ใช่ค่ะ
standing ovation ให้เรา3 ชั่วโมงครึ่ง
เดี๋ยวนะ
เน่นี่
เสียงเมื่อกี้คือเขาดูพวกคุณร้องเพลงหรือดูอะไร
อ๋อ
เขาแบบเขาอึ้งในเสียงที่แบบมีพลังแล้วก็แบบมี
อ๋อ
อ๋อ
มนต์สะกดของเรา
และที่สำคัญค่ะเรา
มัน
ค่ะ
มีออร่าที่อำมหิตแล้วก็คม
ใช่
อำมหิตนะ
อ๋อคือมา
แล้วก็คม
จ๊ะ
inner ฮะ
คือเวลาไฟส่องมาเนี่ยเขาจะแบบปิดออร่าที่สุดเพราะผมฟูที่สุดในเวที
inner
อ๋อ
พี่นั่นเอง
อ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทั้งสองคนโชว์
อ๋อ
เป็นแบบว่าสักท่อนหนึ่ง
โชว์อะไร อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องถอด โชว์พลังเสียงของตัวเองในเพลงที่ตัวเองถนัดแล้วกัน
อ่ะฮะ อ๋อแบบไม่มีดนตรีเลยดีกว่า
ใช่ค่ะแบบแนวอะคาเปล่า
อะคาเปลล่าเลย
เอาละ
อืม
เพียวก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะจัง
ยัง
ยัง
จะร้องเพลง Amazing Grace นะครับ
โอ้
Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
พี่เพียว
ตัวแม่จริงๆค่ะ
สุดยอดแต่ว่าเวลารายการเราเกือบหมดเลย นะเอาพี่เอลี่
อ่ะ
เออเอาสั้นๆแล้วกันโอเค
สู้เขาค่ะ โอเคเดี๋ยวจะมารอดูว่าสั้นขนาดไหน
เออ
But I need you bad as my heart beat, bad as the air I breathe.
อืม
I need you bad, I can take this pain. Boy, I need you go insane. I need you, I need you. What I gotta do? I need you,
ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วครับ
I need you. <laughs> Do it all for you.
เออ
Yeah,
นี่ขนาดว่าสั้นนะ
you
ไม่คนละเพลง เพลินไปนิดหนึ่ง
นะ ใช่เลยนะสุด
นี่คือเรียกว่าเป็นตัวแทนฝั่งคุณแม่แม่ของสีแดง
ๆอืม
ในปีนี้ แต่ว่าอย่างนี้ดีกว่าถามทั้งสองคนเรื่องของคอนเซปต์ปีนี้หน่อยดีกว่าค่ะเพราะว่าเขามีการแบ่งฝั่ง
อืม เออใช่ สมัยพวกเราเขายังไม่แบ่งไง
เออ
ใช
ใช่เขามี
่
พี่คิดว่าเป็นไงกันบ้างแบบการแบ่งให้มันชัดเจนเป็นน้ำเงินเป็นแดงเงี้ย
การแบ่งฝั่งอืม ค่ะ
อืมก็จริงๆนะก็ชัดเจนดีนะคะก็จะได้รู้กันไปว่าประเทศไทยต้องการอะไรระหว่างเสียงที่มันเลิศ
ว้าว
ใช่
หรือต้องการแค่หน้าตาแล้วก็ลีลา
อ่า
เออ
มัน ใครๆก็ทำได้ใครก็หาได้ปะ
อ่
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
า
อ
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นจบ
ยอด จบ แล้วเพียวอะคะ
ถึงแม้
แล้วเพียวอะคะ
คือเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเต้นให้เหงื่อออกหรือว่าแบบทำให้ตัวเองดูดีตลอดเวลาแค่เราแบบอ้าปาก
อืม
แค่เนี้ย
ฮะ
แค่ร้องเพลงแค่ใช่เพราะว่าเรา
คนก็ขนลุกแล้วใช่ไหม
คุณแค่อ้าปากแบบไม่ต้องมีเสียงอย่างเงี้ยเหรอ
ความสวยงาม ความสวยงามของเสียงแล้วก็ inner ของเรามันทำให้แบบคนสามารถ move
ใช่ แล้วดนตรีเป็นภาษาสากล
ใช่
ค่ะ
ยิ่งใครร้องดี ทุกคนก็ยิ่งเข้าใจปะ
ใช่คนยิ่ง
โอ้
อ๋อ
คนก็ยิ่ง get
ไม่พี่แต่ว่าแบบ 3 ปีที่ผ่านมาเนี้ยหลังจากปีพี่
เหมือน
พวกคุณไม่ได้ชนะเลยนะ
เพียวเนี่ยเออ
อ่า
แชมป์เป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะอย่างนี้
3
เออ
แดงจะกลับมาชนะได้ไง
ปีนั้น เราออมเฉยๆ
อ๋อเราออมอยู่
เราแค่ออมออมมือ
ใช่เราออมไว้
ออมไว้
อื
แต่ที่จริงแล้ว
ม
อ๋อ
ปีนี้เราจะส่งน้องลูกปลามาเพื่อที่มาถล่มเหยียบทุกคนเลย
เออ
แค่
คุณโหวตน้องหรือยังตอนนี้คะแนนน้องเนี่ยน้อยสุดเลย
เนี่ย
เราไม่แคร์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ
เออ
เราโมวแต่ twerk
ใช่ เราจะไปสอนน้องเขา twerk แล้วก็ เราก็จะให้แบบว่าคนผู้หญิง plus size ทั่วประเทศไทยช่วยกันโหวตให้กับน้องลูกปลา
นี่ นี่ดูไทราแบงค์นะเยอะไป
เออ วันนี้สรุปสองคนนี้มาไม่ได้สาระอะไรเลย
เดี๋ยวนะคือคุณแค่จะส่งน้องลูกปลาคนเดียวเหรอ
ทุกคนเลยครับที่สีแดง
ทุกคนเหรอคะ น้อง
เออ
เออ
บีน้องลูกตาลน้ำเงินมี
น้ำเงินนะน้ำเงิน
อืม
ใครบ้างใคร
ช่างเขาค่ะ
ก็ช่างไปไม่รู้จัก
นี่ ชัดเจนในตัวตนสุดๆเออ
สุดๆจริง
อย่างนี้ให้คุณไปบัฟสีน้ำเงินหน่อยสำหรับรุ่นน้องปีนี้
ๆเออ พูดถึงสีน้ำเงินหน่อย
เออ
ที่จริงแล้วก็เชียร์นะครับเชียร์
อ้าว
อ้าวเมื่อกี้คุณบอกว่า
ก็คือไม่ใช่น้องลูกเกดน้องลูกเกดเป็นน้องของพี่ที่สนิทตอนเพียวประกวดเขาก็มาเชียร์เพียวตอนประกวดไงแล้วก็แบบเห็นพอมาปีนี้น้องเขาเข้ารอบ
อ๋อ อืม
ก็เลยแล้วก็เป็นน้องรหัสด้วย KPN9 เหมือนกันก็เลย
ใช่
แล้วคุณจะทำยังไงอ่ะ
แอบเชียร์แต่ที่จริงแล้วก็ไม่อยากให้ได้หรอก พูดเล่น พี่พูดเล่นนะลูกเกด
แล้วว่าน้องนั่งดูอยู่นะน้อง
ใช่ไหม
พี่พูดเล่นนะ
ดูทุกวันน่ะ
ชัวร์
จริงๆ
แน่นอนนะ
อ่ะแอรี่ค่ะ
แล้วสรุป
คะ อ๋อ กำลังมึนก็จริงๆแล้วถ้าถามอะไรนะ
เออ บัฟสีน้ำเงินหน่อย
เอาน้ำเงินน้ำเงิน ให้บัฟ
อ๋อน้ำสีน้ำเงินนะคะก็จะทำแล้วก็ทำไปค่ะแต่ว่า
เออ
บอกไว้ก่อนถึงเราจะมาเงียบๆแต่ว่าเรามาแน่นอนมั่นคง
ใน
เออ
และดัง
เออ
และดังชอบสิ่งนี้
สังเกตคิ้วกระตุกเมื่อกี้
นี่มีคนส่งเข้ามาเมื่อกี้บอกว่าชอบเสียงพี่เพียวจังชอบพี่แอรี่ด้วย
ว่าอะไร
เย้
Oh thank you
Thank you
เมื่อกี้เห็นนั่งพิมพ์กันเอง นะมาให้ฝากถึงน้องๆหน่อยดีกว่าสำหรับ
เออ ค่ะ
KPN Award ครั้งที่ 23 The Battle Series ปีนี้
อืม
ให้กำลังใจน้องๆให้
อ่ะมา
ให้
เอาให้กำลัง
กำลังใจ
กำลังใจ
ใจน้องๆใช่ไหม
น้องๆ
น้องๆพูดถึงน้องๆจะอบรมว่ากล่าวสั่งสอนหรือยังไงก็ได้
ใครก็ได้อะ หรือแบบมีส่วนตัวคนไหนชอบคนไหน
อยากจะฝากน้องๆสีแดงทุกคนนะครับอยากให้พวกเรารวมพลังลมปราณกันแล้วให้แบบเอาพลังจาก
ค่ะ
จัก
จากอะไรคะ
บั้นท้ายของน้องลูกปลาแล้วก็
บัญ โอเค
จากผมสีแดงของน้องบีนะครับ
น้องบี
ค่ะ
มารวมพลังกันเอาใส่ไปในหม้อแล้วก็เอามาให้พี่แล้วพี่จะ ลงคาถา
ลงคาถาลงคาถา
บอกแล้วว่าไม่ได้สาระจริงๆวันนี้
เติมปลาร้าเติมพริกป่นเติมน้ำปลาผงชูรสเข้าไปก็ยิ่งแซ่บเข้าไปใหญ่
ใช่แล้วก็ขอให้น้องๆสู้นะครับเพราะว่าเราต้องเอาเกียรติศักดิ์ของนักร้องมาเราเป็นนักร้องเราไม่ใช่มาขายหน้าตาหรือนายแบบอะไรอย่างนี้
เออ เอ
เอออ่ะแล้วถ้า
ใช่
อ
หากว่าให้เพียวพูดถึงรวมๆเจาะ
เอารวมๆ
คนคนเดียวแบบว่าคนที่เราเชียร์อย่างเงี้ยเอาใคร
ตอนนี้ที่เชียร์ใช่ไหมครับ
อืม
เชียร์ทุกคนน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โลกสวยค่ะ
ตาออกอ่ะ
ไม่ได้
ทุกคนที่เป็นสีแดงแล้วก็เชียร์น้องลูกเกดแค่นี้แหละ
โอเคอ่ะแอรี่ค่ะสุดท้าย
อ๋อ
แค่ทีมสีแดงเท่านั้นเองค่ะชัดเจนก็จริงๆแล้วอย่าถ้าถามส่วนตัวชอบน้องลูกปลาค่ะเพราะดวงเขาดูมั่นใจดูมั่นใจดีแล้วดูแบบเขามีออร่าแบบว่าฉันมาเพื่อที่จะมาชนะ
อืม ค่ะ โอ้
ชัดเจนดี
และงั้นกลับไปช่วยกันโหวตน้องลูกปลาด้วยเพราะตอนนี้คะแนนน้อยที่สุดเลย
โอเค ใช่แล้ว
นะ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 
นะอ่ะโอเคค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเอาเป็นว่าหอมปากหอมคอว่าเดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสเดี๋ยวเชิญมาใหม่อีกรอบนึงสนุกสนานมากนอกจากเสียงดีแล้วยังมีมุกตลกเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ ใช่
ยินดีเลยครับ
นะโอเควันนี้ขอบคุณค่ะทั้งเพียวทั้งแอรี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี
บ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ายังสามารถที่จะติดตามกับรายการ
ครับ
KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอของเราได้นะคะทุกๆวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา 2 ทุ่มครึ่งจนถึง 3 ทุ่มแบบนี้นะคะกับการอัปเดตการแข่งขัน KPN Award ครั้งที่ 23 The Battle Series ค่ะ
ครับผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
วันศุกร์ก็เจอกัน
ใช่
นะ <laughs> จะบอกทำไม
นั่นน่ะสิ
นั่นแหละจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเจอกันเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะ
นะ เอาเอ้ยพรุ่งนี้สีน้ำเงินมา
อุ้ย
อุ้ย
ไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่
เราต้องไล่ก่อน
มันอยู่ ไล่ไล่ เดี๋ยวพรุ่งนี้สีน้ำเงินมาครับมาทั้ง5คนเลยนะเดี๋ยวเจอกันครับ
ค่ะ แม่ อยากจะร้องไห้
นะ
เจอกันวันศุกร์แล้วกันวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีคร
กับรายัการ
บ
KPN Live
สดแสบซี
สดแสบซีดติดขอบจอ
ติดขอบจอ บ๊ายบาย
I'm turning up the volume when you speak.